สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่เรื่องเดิม ก็คือเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่นะคะ จากการที่เราได้ทำการหาแรงลัพธ์โดยวิธีการคำนวณจากคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมานะคะ จะเป็นวิธีการคำนวณโดย ที่แรงย่อยมีมีทิศขนานกัน ขนานกันก็อาจจะไปทางเดียวกัน หรือว่าสวนทางกันก็ได้นะคะ สวนทางกันก็ได้ และกรณีที่แรงย่อย ทำมุมแบบตั้งฉากกัน ทำมุมแบบตั้งฉากต่อกัน ส่วนวิดีโอนี้จะเป็นกรณีที่แรงย่อยมีทิศทำมุมใดๆต่อกัน ก็คือไม่ได้ตั้งฉากกัน แล้วก็ไม่ได้ขนานกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการหา แรงลัพธ์อย่างไรนะคะ กรณีที่แรงย่อยมีทิศทำมุมใดๆต่อกัน ขั้นตอนแรกก็คือนำแรงมาต่อกันแบบหางต่อหัว โดยที่อ่ะแรง A มาต่อที่หัวของแรง B เราจะได้ดังรูปนี้อ่ะ B สีน้ำเงินเนาะ B สีน้ำเงิน A สีดำ เราก็เอามาต่อกัน จากนั้น เราก็ขีดจากหางของ B ไปที่หัวของ A เราก็จะได้เป็น เอ่อ เป็น แรงลัพธ์ของเราแล้ว ทีนี้ เมื่อมันไม่ตั้งฉากกันนะคะ ให้เรา ทำการแตกแรงเข้า แนวแกนนะคะ เช่นตรงนี้อ่ะอันนี้คือเข้า เข้าก็เป็น cos เราก็จะได้เป็น A cos เซตานะคะ ส่วนถ้าออก จากที่เราเคยชินก็คือมันต้องเป็นมุมนี้ใช่ไหมคะ มุมนี้กลางออก ก็จะเป็นไซน์ ทีนี้เพื่อความสะดวกนะคะ เราก็เอามาไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ เท่ากับฝั่งนี้ เท่ากัน เลยเอามาไว้ฝั่งนี้ ก็จะได้เป็น A sin เซตา ให้เรามองว่ามันคือเส้นเดียวกันนะ ตัวนี้กับตัวนี้คือเส้น เส้นนี้กับเส้นนี้ คือเส้นเดียวกัน ก็จะเป็น A sin เซตา ตัวมุมของแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือตัวอัลฟา มุมอัลฟา เราจะสามารถหาขนาดของแรงลัพธ์ จากกฎของโคไซน์ สามารถหาขนาดของแรงลัพธ์จากกฎของโคไซน์นะคะ ก็คือซิกมา F เท่ากับ root a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก สอง เอ บี cos เซตา นะคะ เมื่อเราหาขนาดแล้วเราก็จำเป็นต้องหาทิศทางเพื่อให้ มันครบนะคะ ถ้าแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็ต้องมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทาง ทิศทางเราก็หาจากตรีโกณมิติก็คือ tan อัลฟาเท่ากับ a sin เซตาส่วนด้วย b บวก a cos เซตา ก็คือตัวอัลฟาตัวนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะหา tan tan ก็คือ tan อัลฟาก็คือข้ามชิด ด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามของอัลฟาก็คือด้าน A sin เซตา ส่วนด้านประชิด ด้านประชิดก็คือด้าน B มาบวกกับตัวนี้ A cos เซตาถึงจะมาจบตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูตัวอย่างกัน ตัวนี้พยายามจำให้ได้นะคะ สองสูตรนี้ เราจำเป็นต้องใช้ สองสูตรนี้ต้องจำให้ได้นะคะ กรณีที่แรงลัพธ์ไม่ได้ตั้งฉากกัน เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่าจงหาแรงลัพธ์ของแรง A และ B อ่ะ จะเห็นได้ว่า A ทำมุม หกสิบ องศากับแนวระดับ มีขนาด เจ็ด นิวตัน แล้วก็ B ขนานกับแนวระดับนะคะ มีทิศไปทางขวามือ ขนาด แปด นิวตัน เรานะคะก็จะทำการเขียนรูปใหม่ โดยที่เอามาต่อกันแบบหางต่อหัวนะคะ จะได้มาเป็นรูปนี้ รูปนี้ ก็คือเอา B แล้วก็ A เอา A มาต่อที่หัว B แล้วก็วาดแรงลัพธ์ ก็คือ ซิกมา F จากหางของ B ไปที่หัวของ A ได้มุมใหม่คือมุมอัลฟา แล้วก็แตกแรงเหมือนเดิม หกสิบ ถ้าพับเข้ามาหาแกน x ก็จะเป็น cos นะคะ เข้า cos ถ้ากางออกไป กางออกไปก็จะเป็น ไซน์ ก็จะเป็น ไซน์ หกสิบ แล้วเราก็มาทำการคิดหาขนาดนะคะ โดยที่เราก็จะหาขนาดของแรงลัพธ์จากกฎของโคไซน์ ซิกมา F เท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก สอง เอ บี cos เซตานะคะ แทนค่าลงไป ซิกมา F อ่ะ A ก็คือ เจ็ด นะคะกำลังสอง B กำลังสองก็คือ แปด กำลังสอง คูณด้วย สอง เอ บี ก็คือ สองเจ็ดแปด cos เซตาคือ หกสิบ จากนั้น เจ็ด เจ็ด นะคะ คือ สี่สิบเก้า แปด แปด หกสิบสี่ แล้วก็ เจ็ด เอ่อ สอง คูณ เจ็ด คูณ แปด จะได้ หนึ่งร้อยสิบสอง cos หกสิบ องศาก็คือ หนึ่งส่วนสอง จากนั้น ตัวนี้ หนึ่งหนึ่งสอง หารสอง คือ ห้าสิบหก จากนั้นเราก็เอาตัวข้างในรูทมาบวกกัน จะได้รูทหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเมื่อถอดรูทออกมาก็จะได้ขนาด ขนาดของแรงลัพธ์คือ สิบสาม นิวตัน เมื่อเราหาขนาดเสร็จแล้วเราต้องหาทิศทาง ซึ่งทิศทางของแรงลัพธ์นะคะ เราก็จะหาได้จากสมการ tan alpha เท่ากับ A sin theta ส่วนด้วย B บวก A cos theta แทนค่าลงไปเลย A คือ เจ็ด sin theta คือ sin หกสิบ B คือ แปด A cos เซตาก็คือ เจ็ด cos หกสิบ อ่ะ เราก็จะได้ ไซน์หกสิบ เท่ากับ รูทสามส่วนสอง เอามาคูณกับ เจ็ด จะได้ เป็น หก จุด หกจุดศูนย์หก จากนั้น แปด อ่ะ เจ็ด คูณด้วย หนึ่งส่วนสอง ก็คือ สามจุดห้า แล้วก็ แปด บวก สามจุดห้า ก็จะได้ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ก็จะเป็น หกจุดศูนย์หก ส่วนด้วย สิบเอ็ดจุดห้า จากนั้นเมื่อเราคิดตัวนี้ หารกันก็ได้เป็น ศูนย์จุดห้าสาม แต่ตัวที่เราอยากรู้นะคะก็คือมุมอัลฟา ดังนั้นเราก็ย้าย tan ไปกลายเป็น arc tan ก็จะเป็นอัลฟาเท่ากับ arc tan ศูนย์จุดห้าสาม ซึ่งกรณีที่เราไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ อาจจะตอบแบบนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าเรามีเครื่องคิดเลขนะคะ คิดเป็นมุมออกมา มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศา ทีนี้เวลาเราเขียนตอบนะคะ เราก็ต้องเขียนทั้งขนาดและก็ทิศทาง ดังนั้นแรงลัพธ์จึงมีขนาด สิบสาม นิวตัน แล้วก็ทิศทางทำมุม ยี่สิบแปด องศากับแนวระดับนั่นเอง โอเค คิดว่านะคะ พอจะมีประโยชน์บ้างให้ไปลองทำดูนะคะ ให้ไปลองทำดู ทำโจทย์หลายๆข้อมันก็จะทำให้เรามีทักษะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นได้เนาะ สำหรับวิดีโอนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ